กึ่งไม่
อ่ะงั้นเอาสีชมพูกับสีม่วงมั่งดีกว่าเกมต่อไป สักครู่นะอ่ะเริ่ม
เราขอลองหันครั้งหนึ่ง
โอเคพอจับฉลากโอเคไหมคะ ถ้าใครได้น้ำมะนาวก็ต้อง ทานน้ำมะนาวนะ
โอ้ย
อันนี้น้ำอะไรลูกอันนี้น้ำ ฝรั่ง อันนี้น้ำ พัน และอันนี้น้ำ มะปีโซดาเปรี้ยวเหมือนกันนะน่าจะเปรี้ยวมาก็ยังไม่เคยทาน
ก็ ฉลากมันต้องพับตรงนี้
สับครึ่งเลยแล้วเดี๋ยวเราใส่ไว้ในนี้ แล้วเราก็จะมาดูกันถ้าใครเล่นเกม เป็นไงคะ
ได้
ถ้าใครเล่นเกมแพ้คนนั้นต้องจับฉลากใช่ไหมคะ
จับฉลากแล้วก็ต้อง กินน้ำมะนาว
โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมารีวิว
รีวิวอะไรพวกเราจะมาเล่นเกม ถ้าใครแพ้เป็นไงคะ
ดอยกินตามมะนาว
โอเค อ่ะเกมแรกของพวกเรา
เกมเต่า
เต่ากินไข่
ใช่ค่ะ เริ่มจากต้องเทสีเหลืองลงไปก่อนค่ะ
อันนี้คือไข่เต่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะแล้วเราจะทำไงถึงจะชนะคนที่ทานเต่าที่ทานไข่ได้เยอะที่สุดใช่ไหม
ใช
โอเคน้องมามีเอาเต่าสีอะไรคะ
่ สีส้มกับสีชมพูค่ะ
โอเคของมามิอ่ะเดี๋ยวเลื่อนไปให้เพื่อนๆเห็นนะของมามิสีม่วงกับสีฟ้านะโอเคไหมคะ สีม่วงกับสีฟ้า มันมีสีม่วงกับสีฟ้าและนี่ถ้าเรา คนไหนแพ้ต้องจับฉลากแล้วก็ดื่มน้ำมีน้ำมะนาวอยู่ในนั้นด้วยโอเคเริ่มยัง
เริ่มเลย
เอาเร็วเหลืออีกนิดเดียวค่ะ อย่าไม่จะ เขย่าก็ได้ ฮึบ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  โอเค เดี๋ยวเรามานับกันนะคะ
หนูนับก่อน 1 2 3 4 5 6เอ้ย
น้องไม่นับ
6 7 8 9 10 11 12 13 4 5
15แล้ว
เอ้ย16 17 18 19 20 21
20โอ้โห
ว้าว
21น้องเมย์ทำได้21ของมามีมาดูกันนะคะ1 2 3 4 5 6ใครจะแพ้7 8 9 10 11 12 13ใครแพ้คะมามี โอเคน้องเมย์เอา ฉลากมาให้มามิจับเร็ว ต้องหลับตาไหมคะ
ต้อง
หลับตานะคะ
หลับอย่างนี้
เดี๋ยวมามิหลับตา น้องไม่อ่านให้หน่อยน้ำอะไรคะ
น้ำ อ๋อ พอวี
น้ำฝรั่
ว้า
งโอเคขวดนี้เลยน้ำฝรั่งว้าวมีวิตามินซีสูงอันนี้ดื่มแล้วนะ อร่อยโอเคต่อไป
อยากได้สักคน
เก็บไว้
คนเหม็นอยากกิน
สลับ โอเคไหมคะ สลับกันมามิสีชมพูน้องไม่เมสีส้มเดี๋ยวนะโอ้อัน
หนึ่งสองสามเริ่ม
แล้ว เอามา เดี๋ยวออกมาได้ แข่งแล้วเอาเลย เย้ ให้มามีนับก่อนนะคะ ให้มามีนับก่อนนะคะ 2
โอ้ยเวท
4
เวทเย้
6
เย้เย้
8
เวท
10
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
12 14
เวท
16ค่ะน้องเมย์ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด
5 6 9 10 11
12 13
2 3 14
14 15 16 6 17
5 โอ้โห
วิ่ง
ชนะอีกแล้ว ตามามิ อ่ะ ให้มามิหลับตานะตามามิ มามิหลับตานะ อึ๊บอ่ะ
น้ำอีกแล้วเหมือนค่ะ
น้ำเดิมเหรอ น้ำฝรั่งโอเค ดื่มน้ำฝรั่ง อ่ะ คนแพ้จะขอชิมซะละ
ไอ้คนชนะจะขอกิน
อร่อยใช่ใช่ใช่ อ่ะงั้นเอาสีชมพูกับสีม่วงบ้างดีกว่าเกมต่อไป สักครู่นะอ่ะเริ่ม มาช่วยกัน
เนี่ย นับก่อนนะ
โอเคค่ะ
1 2 2
ทำไมดีค่ะ
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
13
2 13
โอเคตามมามีนับนะคะ2
14
4 6 8 10 12 14 16 18 20ใครแพ้ ใครแพ้คะ น้อง Mindmay แพ้ใช่ไหมคะ โอเคนะน้อง Mindmay แพ้ หลับตาค่ะ และอ่านค่ะ น้ำอะไรคะ น้ำพันโอเค โหอร่อยอ่ะ Double C คอลลาเจน อร่อยฟินเลยนี่นะคะ น้อง Mindmay ได้ดื่มน้ำ Double C คอลลาเจนนะวิตามินซีสูงด้วย
เอามากินอีก
โอเคต่อไป
อร่อยจัง
ยังไม่มีใครโดนน้ำมะนาวเลยนะน้องเมย์ อ่ะ อันนี้ไม่หมด
ไม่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 
อ่ะวันนี้เอาสีฟ้ากับสีนี้ เริ่ม เอากินเลยลูก เต่า เอ เดี๋ยวอันเดียว ใครจะเป็นผู้ชนะ ครับเย่ มามีนับก่อนนะคะ หนูนับก่อนก็ได้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
ฮ่ามามีชนะแน่ๆ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 23โอเค รับตา เดี๋ยวม้วนใหม่ม้วนใหม่ หลับตาเลยค่ะ ขอให้ได้น้ำมะนาวขอให้ได้น้ำมะนาว น้ำอะไรคะ
นี่ไม่เห็นด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำอะไรคะ น้ำอะไรคะ
เอามาดาว
น้ำมะนาว นี่นะคะทุกคนน้องไม่เป็นคน ขันเองกับมือใช่ไหมคะ มาเลยอ่ะ
นอน
เดี๋ยวนะ เฮ้ย
หนูไม่กลัว
โอเค ดูดยังดูดยังดูดยังไม่ถึงเลย ดู เป็นไงมั่ง เยี่ยมไหมคะ
เยี่ยมสุดๆเลย
เฮ้ยเข็ดฟันเลยโอเคต่อไป เรามาเล่นเกม
ไอซ์แลนด์
ไอซ์เก็ตเอ้ยไม่ใช่
หายแล้ว
ไอ เล่นเกมไอ บีดไอกันดีกว่า โอเคไหม เหมือนเดิมนะ ถ้าคนไหนแพ้คนนั้นต้องทำไง จับฉลากอ่ะแอบกินน้ำเฉย อ่ะน้องเมย์ช่วยมามีต่อ
อร่อยดีนะ
โอเค
โอ๊ยโอ๊ยทำไม่ได้
ยัง
เก็บ
ต่อไปอ๋อน้ำมะนาวชิมแล้วเดี๋ยวน้ำฝรั่งสองรอบแล้วเดี๋ยวเอาน้ำฝรั่งออกก่อน มาจะได้ มาช่วยกัน ต่อนะ เกมที่เด็กๆแบบชอบเล่นนะคะ
โอ้
ใช่ไหมน้องเมย์ชอบเล่นใช่ไหมคะมันสนุกดีแล้วก็เกมน้องเต่าก็สนุกค่ะ
ฉันชอบ มัน
เกมนี้ก็สนุกเพราะว่าได้ คิดด้วยว่าจะต้องตอกตรงไหน ให้ตรงไหนหล่นไม่หล่นใช่ไหมคะ โอเคน้องเมย์ชอบเล่นกับคุณอาวุธใช่ไหม
ใช่โอ้
เกมนี้ ใกล้แล้วค่ะ ใครจะใส่ไอซ์เสร็จทั้งหมดแล้วนะ
เออ
โอ้
ว้า เออเด็กเสียง โอ้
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 เก่งมากค่ะ
โอ้
โอเค เหลือกี่อันเอ่ย จึ๊บ
ตรงนี้ต้อง
เหลือกี่อันคะ นี่น้องตัวเดินน้องเพนกวิน วางมือนะคะเก่งใส่ขาก่อน
ปีเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ช่วยกันใส่ขาก่อนนะคะ เป่าจิ้งจบไม่ใช่เป่าจิ้งจบสิหมุนอันนี้ก่อนอ่ะ หมุนอันนี้นี่เขาก็จะให้อันนี้เรามาให้เราหมุนใช่ไหมคะแล้วไม่เอาน้องวางตรงไหนเอาน้องวาง
ตรงกลาง ลงมือกันนะ
น้องแม่ต้องวางลงค่ะ สองลูกสีขาวติดไปเลยค่ะสีขาว
ตามมาเงี้ยเอา
โอเค อ้าว
ซิมปะปะปะปิลาอี
สีน้ำเงินกับสีขาว
ปิลา
น้องแม่อย่าดันไม่ดันโต๊ะลูกไม่ดันโต๊ะ
ซิมปะปะตะละปิลา
โอเค
อี มันมีได้อะไรขาวกับอันนี้เหรอ
ขาวกับน้ำเงินค่ะ
ตรงกลางอะ ตรงกลาง
สีอะไรคะได้เท่าไหร่คะ
ขาวสอง
โอเค
น้ำเงินหนึ่ง น้ำเงินหนึ่ง
โอ้โอ้โทษ
โอ้ย
ต้องค่อยๆนะคะไม่งั้นน้องร่วง
แม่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 
อะไรมันไม่ได้น้ำเงินไอ้ขาวหนึ่ง
ขาวหนึ่ง โดนแน่โดนแน่
เฮ้ยเกือบตกตาน้องไม่เมเลย วันนี้เกือบตกเลย อะไรคะ
ขาวหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วน้องจะล่วงไหมเอาแล้ว โอ้ เงินสอง เงินสองตรงไหนดีนะ
โอ้ ยฝั่งนี้ ย่า
ตรงนี้ละกัน หนึ่งก็
ว้า
แพ้แล้ว ตามมานี้ ตามมามีนะคะ ตรงนี้หลับตานะ
ได้น้ำมะนาวขายได้น้ำมะนาว
น้ำมะนาว มามีค่ะ
กินเลย
มีครั้งแรกกันเนี่ยใช่ไหมเมื่อกี้น้องเมย์โดนทานไปแล้วใช่ไหม ต่อไป
มา
มาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ โอเคพร้อมแล้วไอซ์เราพร้อมแล้ว มา
นุกอะ
มาเมย์
น้ำเงินสอง
โอเค เบาๆค่ะลูกเดี๋ยวมันร่วงลงไป
โอ้ โห โอ้
เอาระวังเมาส์ร่วง
ย
แล้วน้ำเงินสองโอ้ย ตามแบบนี้นะ
No no play
อะ
ไม่กินถ้าเกิดว่านี้ no play ครั้งหนึ่ง
อ๋อ โอเคโอเคได้เธอ
โอ้ขาวหนึ่ง
ได้ เกือบแล้วเกือบแล้วเอา ขาวสองขาวสองวันนี้
สองนี้เลย
อุ้ย โอเค รอดรอดรอดตาเธอแล้ว
No play
ตาเธอ
<laughs> Switch เราอีก ขาวหนึ่ง
เฮ้ย อ้าวร่วงแล้ว อ้าวรอดรอดรอดเย้ตาแท้แล้วตาน้อยนี่
Switch round.
อะไรคะ
Yeah.
อะไรคะ อะไรลูก ขาวยังไม่หล่นเลยตีขาวให้หล่นก่อนค่ะ
<laughs>
เย้
โอ้ย
ไม่มีแพ้ หลับตาเลย
ไป
หลับตาเลย น้ำมะนาว ใช่ไหม
ไม่ใช่
น้ำอะไร
ไม่ได้เปิด มะนาว ขอไปได้ไหมคะลาลาลา
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ อ้าวเร็วน้ำมะนาวที่แท้ทรู เฮ้ย อ้าย เป็นไงมั่ง เปรี้ยวเผ็ดฟันเลยใช่ไหมน้ำลายไหลเลย โอเค วันนี้บอกเพื่อนๆก่อน น้อง Mindmay ไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้อง Mindmay ด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้อง Mindmay จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปนะ โอเคไหมคะ <laughs> อันนี้อร่อยใช่ไหม อร่อยทุกอันเลย วิตามินซีสูง นี่ double C แล้วก็น้ำ ฝรั่งนะคะ มาปีดก็อร่อยใช่ไหมคะ ไหนมามีลองสิมาปีดโซดา
ไปกดไลค์ กดแชร์ให้พี่ไว้ไว้ได้นะคะบ๊ายบาย